สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ตรง MRT จตุจักรนะครับผมจะพา ดูวิธีการขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับจากจตุจักรไปผมจะไปที่บางพลัดนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับตอนนี้เรา เดินลงมาจาก ข้างบนนะครับเดินลงมา ชั้นใต้ดินนะครับของ สถานีรถไฟฟ้า MRT สวนจตุจักรนะครับ พอลงมาเสร็จเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เดินตรงไปนะครับ ก็จะมี เครื่องสแกนนะครับ ต้องเดินผ่านลอดตรงนี้นะครับ พอเราสแกนเสร็จเราก็เดินมาตรงนี้นะครับเราจะ เดินตรงไปนี่เราก็เลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะลงบันไดเลื่อนลงไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลงบันไดเลื่อนลงไป สถานีรถไฟฟ้า MRT สวนจตุจักรครับ ตรงนั้นเป็นที่ขายตั๋วนะครับซื้อตั๋วโดยสารนะครับแต่ว่าผมจะ กดเอานะครับมีสองระบบนะครับคือซื้อตั๋วแล้วก็กด ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่การเดินรถนะครับที่สวนจตุจักรเดี๋ยวผมจะ ไปซื้อตั๋วนะครับ ที่ตู้ตรงนี้นะครับ จากสวนจตุจักรไป บางพลัดนี้ราคา29 บาทนะครับแล้วก็หยอดเหรียญเอานะครับแบงก์ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะกดไปที่ บางพลัดนะครับราคา29 บาทเราก็ใส่แบงค์20ลงไปนะครับ เหมือนกับ ใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ว่า ผมจะใส่แบงค์20ใบหนึ่งแล้วก็เหรียญอีก9 บาทนะครับทั้งหมดราคามัน29 บาทนะครับ แล้วก็ใส่ไปแล้ว20 บาทนะครับแล้วก็ ใส่เหรียญอันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่หยอดเหรียญนะครับหยอดไปอีก9 บาท เสร็จแล้วก็ จะมีชิป หล่นลงมาตรงนี้นะครับ ชิปตัวนี้นะครับแล้วเราก็จะไป ใช้ชิปตัวนี้นะครับ เหมือนกับไปสแกนตรงนั้นนะครับแต่ชิปเราเก็บไว้นะครับสแกน ตรงนี้นะครับเราก็วางลงไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วประตูตรงนี้มันก็จะเปิดนะครับ เราก็เก็บไว้เวลาขาออกนะครับขาที่เราลงเราถึงจะ หยอดลงไปเลยนะครับไม่ต้องเอาเหรียญคืนนะครับถ้าเวลาเราออก ตรงนี้เราก็ลงบันไดเลื่อนมาอีกครับมารอรถไฟฟ้าใต้ดิน ลงมาเราจะไปรอฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาจะไปอีกเส้นหนึ่งครับถ้าฝั่งซ้ายนี่จะไปถึง ฝั่งธนนะครับฝั่งไปถึงจรัญครับจรัญ13บางขุนนนท์ แถวนู้นนะครับ แถวบางพลัดบางอ้อบางโพบางซื่อไปนู่นนะครับ สุดที่จรัญ13นะครับไฟฉาย บางขุนนนท์ไฟฉายแล้วก็จรัญ13นะครับ แต่เราไม่ไปถึงจรัญ13นะครับเราจะไปลงแค่ บางพลัดนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป เดี๋ยวเราก็รอรถไฟสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับรถไฟก็มาแล้วนะครับรถไฟฟ้าใต้ดิน ตอนนี้เราก็เข้ามา บนรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT แล้วครับตรงนี้จะมีป้ายบอกนะครับว่า สถานีตรงไหนตรงไหนนะครับ
At
นี่จากบางซื่อก็จะไปสถานีกำแพงเพชรก่อนนะครับ
Doors open on the left. Passengers can connect to the Red Line,
เอาจริงๆนะครับผมนั่งรถไฟฟ้า MRT นี่ ผมแทบไม่เคยได้นั่งเลยนะครับ
At this station.
ผมชอบยืนครับ นี่ก็จะมีป้ายบอกสถานีนะครับอยู่ด้านบนนี้นะครับ
สถานีบางซื่อ บางซื่อ
นี่ก็จะมาถึง
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
สถานีบางซื่อนะครับ สถานีบางซื่อนี้
บางซื่อ Station. Please mind the gap between train and platform.
เป็นสถานีใต้ดินสุดท้ายนะครับ พอออกจากบางซื่อไป ก็จะ เป็นสถานีเตาปูนนะครับ เตาปูนนี้จะออกจากใต้ดินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ผมจะถ่ายตอน ที่ว่าออกจากใต้ดินขึ้นไปเตาปูนนะครับ มันจะมองเห็นตึกเห็นถนนแล้วครับ
ประตูรถกำลังจะปิด
ตอนนี้อยู่ใต้ดินอยู่ครับ
กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
อีกสักครู่นึงก็จะออกมาจากใต้ดินแล้วนะครับ ก็จะไปที่เตาปูนนะครับ สถานีเตาปูน ออกมาจากอุโมงค์นะครับ นี่กำลังออกจากอุโมงค์ครับ แล้วก็จะ เป็นเหมือน วิ่งด้านบนแล้วนะครับ จะเป็น แต่ก็ MRT ครับ รถไฟใต้ดินนะครับ แต่ สถานีสุดท้ายนี่บางซื่อครับที่ว่าอยู่ใต้ดิน ตรงนี้จะเป็น สถานีเตาปูนนะครับ
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station
จากเตาปูนก็จะไปสถานีบางโพนะครับ ก่อนจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็ออกจากสถานีบางโพนะครับ ต่อไปเรา จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปสถานีบางอ้อนะครับ
สถานีต่อไปสถานีบางอ้อประตูรถจะเปิดททางด้านซ้าย
มีแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น
Next station บางอ้อ
รัฐสภานะครับเกียรติกายนะครับ
Train doors open on the left.
นี่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เห็นเป็นสีทองๆนั้น รัฐสภานะครับเกียรติกายฝั่งพระนครเราข้ามไปที่ฝั่งธนนะครับ ฝั่งธนบุรี สถานีต่อไปก็จะเป็นบางอ้อนะครับ นี่วิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะครับฝนลิน
สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางอ้อ Station. Please mind the gap between train and platform.
เราจะลงสถานีหน้านะครับ เป็นสถานี
ประตูรถกำลังจะปิดกรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตูเปิดทางด้านซ้าย
บางพลัดนะครับผมจะลงที่สถานีบางพลัดนะครับ
Next station บางพลัด Train doors open on the left. สถานีบางพลัด บางพลัด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางพลัด Station. Please mind the gap between train and platform.
แล้วผมก็ลงสถานีบางพลัดนะครับ ก็ถึงสถานีบางพลัดแล้วเราก็เดินตรงไปนะครับก็จะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับทางออกนะครับ แล้วผมก็เดิน ลงบันไดไปนะครับ เดินลงบันไดไปก็จะมีทางออกนะครับเราก็จะเอา ชิป ที่เรา เอามานะครับที่เราซื้อมาตอนนี้เราก็ หยอดลงไปนะครับไม่ต้องเอาคืนนะครับเพราะหยอดลงไปเลยมันจะเข้าไปเลยนะครับประตูมันก็จะเปิดนะครับ ชิปตัวนี้นะครับ นี่ครับเราก็เดินไปตรงที่ไฟสีเขียวๆนะครับ มันจะมี2อันเห็นไหมครับ แล้วเราก็ชิปหยอดลงไปมันจะมี ช่องให้หยอดนะครับแล้วประตูก็จะเปิดนะครับ หยอดลงไปในช่องนะครับไม่ต้องเอาคืนครับพอหยอดไปปุ๊บประตูก็จะเปิดเองนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยว ผมจะมารีวิว รอบหน้าใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ